คุณเคยนับดูบ้างไหม ว่าตั้งแต่ตื่นจนหลับ เรากังวลเรื่องเงินอยู่กี่ครั้ง บางทีเราไม่ได้อยากรวย แต่อยากไม่จนแค่นั้น แต่ยิ่งคิดแบบนี้ ใจกลับยิ่งแห้ง เพราะคำว่าจนของเรานั้น ถูกผูกไว้กับสิ่งที่เปลี่ยนตลอดเวลา เงิน งาน ชื่อเสียง โอกาส ภาพลักษณ์ เป้าหมายที่ยังไปไม่ถึง เราไม่ได้ขาด แค่รู้สึกว่าขาด และเมื่อรู้สึกแบบนั้น ใจก็เริ่มวนอยู่ในคำถามเดิมซ้ำๆ เมื่อไหร่จะพอ มีสิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าเป็นทรัพย์ของผู้ประเสริฐ เป็นทรัพย์ที่ไม่ต้องมีใครให้ ไม่ต้องรอเงินเดือน และไม่ต้องไปขอพร เพราะมันอยู่ที่นี่ในตัวเรา พระองค์เรียกทรัพย์นั้นว่า อริยทรัพย์ ฟังแค่นี้เราอาจจะสงสัยว่า จะเรียกว่าทรัพย์ได้อย่างไร ถ้าจับต้องไม่ได้ แต่ลองนึกตามดูนะ ระหว่างคนที่รวยเงิน กับคนที่รวยใจ ใครกันแน่ที่ไม่จนจริงๆ เพราะคนที่มีทรัพย์ภายนอก อาจจะมีเยอะแค่ไหนก็ได้ แต่ถ้าในใจยังกลัว ยังแย่ง ยังเหนื่อย นั่นเรียกว่า มั่งมีได้หรือเปล่า แล้วอะไรคือทรัพย์ที่ไม่มีใครปล้นไปได้ ไม่ลดค่าตามดอกเบี้ยเงินเฟ้อ และไม่หายไปแม้ไม่มีใครยกย่อง คำตอบอยู่ในคำว่า อริยทรัพย์ ในโลกที่เราวัดค่าคนจากของที่มี ธรรมะชิ้นนี้เหมือนการเตือนว่า บางสิ่งที่ไม่มีราคากลับประเมินค่าไม่ได้ คลิปนี้จะพาเราย้อนกลับไป ดูว่าอะไรบ้างที่เรามีอยู่แล้ว แต่ไม่เคยมองเห็นเป็นทรัพย์เลย และเมื่อเรามองเห็น ใจเราอาจจะรวยขึ้น โดยไม่ต้องเพิ่มอะไรเลย แค่เห็นว่าใจเรามีของมีค่ามากกว่าที่เราคิดไว้ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความไม่จน เราทุกคนเกิดมาพร้อมของบางอย่าง ที่ไม่ต้องขอ ไม่ต้องแลก ไม่ต้องซื้อ แต่เพราะเราไม่เคยถูกสอนให้ มองกลับเข้าข้างใน เราจึงพยายามไขว่คว้าทุกอย่างจากข้างนอก แล้วก็แปลกใจว่าทำไมมันไม่เคยพอ บางวันเราเหนื่อย แต่ไม่ได้เหนื่อยเพราะทำงานหนัก แต่เหนื่อยเพราะใจรู้สึกว่า ฉันยังไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้ ไม่มีความมั่นใจ ไม่มีที่ยืน ไม่มีอนาคต ไม่มีใครเห็นค่า แต่พระพุทธเจ้ากลับตรัสไว้ว่า บุคคลที่มีอริยทรัพย์ แม้ไร้ทรัพย์ทางโลก ก็ยังไม่จน ถ้าอย่างนั้น เรากำลังจนอยู่จริงๆ หรือแค่คิดว่าจน ลองย้อนดูสักนิด ในแต่ละวัน เราทำสิ่งดีๆ เล็กๆ ไปมากแค่ไหนแล้ว โดยไม่เห็นว่ามันมีค่าเลย เคยให้อภัยใครเงียบๆไหม เคยอดทนไม่ตอบโต้ในวันที่ถูกทำร้ายไหม เคยเดินผ่านคนลำบาก แล้วใจเราเกิดความเมตตาไหม สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งไร้ค่า แต่มันคือเมล็ดของอริยทรัพย์ ที่อยู่ในใจเรามาตลอด แต่เพราะเราไม่เคยมองมันเป็นทรัพย์ เราจึงทิ้งมันไว้เหมือนเศษฝุ่นข้างทาง ปล่อยให้ใจรู้สึกว่าไม่มีอะไรดีเลย ทั้งที่จริง เรามีมากกว่าที่คิด เราอาจจะจน เพราะเราเชื่อว่าเราจน ไม่ใช่เพราะเราขาดจริงๆ เราอาจจะไม่มีทรัพย์แบบที่คนอื่นมี แต่เราอาจมีทรัพย์แบบที่คนมีเงินบางคน ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่บนโลกนี้เลยก็ได้ และนั่นแหละ คือประตูแรกที่ใจเราจะเริ่มเห็นค่าของตัวเองใหม่ ไม่ใช่ค่าที่คนอื่นให้ แต่เป็นค่าที่เกิดจากข้างใน และรอให้เรากลับมาเห็นอีกครั้ง ศรัทธา เป็นคำที่หลายคนกลัว กลัวว่าจะต้องเชื่อโดยไม่มีเหตุผล กลัวว่าจะดูงมงาย แต่ในธรรมะ ศรัทธาไม่ใช่ความเชื่อแบบไม่คิด แต่คือความมั่นใจในความดี มั่นใจในความจริง มั่นใจว่าใจที่ดีขึ้นมีอยู่จริง ศรัทธาคือแรงผลักเบาๆ ที่ทำให้เราลุกจากเตียงในวันที่ไม่มีใครเห็นเราเลย คือความรู้สึกว่า แม้วันนี้จะว่างเปล่า แต่ยังมีอะไรบางอย่างรอเราอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ศรัทธาเป็นทรัพย์ของอริยะ เป็นรากฐานของการเดินทางทางจิต เพราะหากไม่มีศรัทธา ใจก็ไม่เริ่ม ไม่เปิด ไม่กล้าข้ามความกลัว ลองถามใจตอนนี้ เราเคยเชื่อไหมว่า ใจตัวเองดีขึ้นได้ เราเคยรู้สึกไหมว่า ความดีที่เล็กน้อยของเรามีความหมาย เราเคยรู้ไหมว่า การไม่ทำชั่วในวันที่เราทำได้ มันก็ศักดิ์สิทธิ์พอแล้ว ถ้าเคยรู้สึกแบบนั้น แม้เพียงเสี้ยวเดียว นั่นแหละ คือเมล็ดของศรัทธา ศรัทธาไม่ได้ต้องมีมาก แค่เพียงไม่ปฏิเสธแสง แค่นั้นก็พอให้ใจเริ่มเปลี่ยน เหมือนเด็กที่ไม่รู้จะเดินไปทางไหน แต่ก็ยังกล้าเดิน เพราะเขาเชื่อว่าเดินแล้วจะเจออะไรบางอย่าง ศรัทธาไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องแสดงให้ใครเห็น แค่เงียบๆอยู่ในใจ และค่อยๆพาเราเดินออกจากความมืดทีละก้าว ทรัพย์แรกของคนที่อยากไม่จน ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่โอกาส แต่คือศรัทธาในความดีที่เรายังทำได้ และถ้าเรายังศรัทธาในความจริงของชีวิต แม้วันนี้จะยังไม่มีอะไรเลย ใจก็จะไม่หมดแรง บางคนเข้าใจว่า ศีลคือข้อบังคับ คือกรอบที่คอยห้าม คอยบีบ คือของคนดีเกินไป หรือเคร่งเกินไป แต่ความจริง ศีลไม่ใช่กรง ศีลคือบ้านของใจ บ้านที่ทำให้ใจไม่ต้องหนีอีก บ้านที่เงียบ ปลอดภัย ไม่ต้องคอยระแวง เพราะเราไม่ได้เบียดเบียนใคร และไม่ได้เบียดเบียนตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ศีลเป็นเครื่องประดับของผู้มีปัญญา เป็นทรัพย์ที่ไม่ตกต่ำ เป็นทางมาของความสุข ศีลไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่มาจากใจที่เริ่มเห็นค่าของความสงบ แล้วศีลอยู่ตรงไหน ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย อยู่ในวันที่เราไม่พูดทำร้ายใคร ไม่เอาของที่ไม่ใช่ของเรา ไม่ตอบโต้เมื่อโกรธ ไม่ใช้ร่างกายไปในทางที่ทำให้ใจแห้งลง และเมื่อศีลเป็นบ้าน หิริกับโอตปะ ก็เป็นกลอนล็อกที่คอยเตือนใจเรา หิริคือความละอาย โอตปะคือความเกรงกลัวผลของสิ่งผิด ทั้งคู่ไม่ใช่ความกลัวแบบบีบคั้น แต่คือระบบเตือนภัยภายใน ที่ทำให้เราไม่พลาดลงเหว ลองนึกถึงบ้านที่ไม่มีรั้ว ไม่มีล็อก ไม่มีใครอยู่เฝ้า คุณกล้านอนหลับตาสนิทไหม ใจเราก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีศีล ไม่มีหิริโอตปะ แม้จะรวยแค่ไหน ใจก็ไม่เคยสงบพอจะนอนหลับได้เต็มตื่นเลย คนบางคนไม่จนเงิน แต่ใจเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยทำ ใจเขาวุ่นวายแม้ในวันที่ไม่มีอะไรต้องห่วง ในทางตรงข้าม คนที่ไม่มีอะไรเลย แต่ไม่หลอกใคร ไม่เบียดเบียน เขาอาจนอนหลับสบายกว่าใครทั้งหมด และนี่คืออีกหนึ่งทรัพย์ล้ำค่า ที่ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องเรียนพิเศษ ไม่ต้องเข้าสำนัก แค่ตั้งใจไม่ทำร้ายใคร และไม่หลอกตัวเอง นั่นแหละคือทรัพย์ที่ไม่มีใครขโมยได้เลย บ้านของใจไม่ได้อยู่ที่วัด ไม่ได้อยู่ที่ป่า แต่อยู่ในศีล ในหิริ ในโอตปะ ที่เราสร้างให้ตัวเองได้ทุกวัน คนจำนวนมากคิดว่า การสะสมคือความมั่งคั่ง เก็บมากเท่าไหร่ยิ่งอุ่นใจ แต่ธรรมะบางบทกลับบอกว่า ใจที่ให้ได้ต่างหากที่ไม่มีวันจน ก่อนจะให้เราต้องมีสิ่งหนึ่งก่อนเสมอ คือความเข้าใจ และความเข้าใจนั้นไม่ได้เกิดจากความรู้ แต่เกิดจากการฟัง พาหุสัจจะ แปลว่า ผู้ได้ฟังมาก ไม่ใช่แค่ฟังเสียง แต่คือการเปิดใจรับฟังความจริง ฟังธรรม ฟังชีวิต ฟังเสียงข้างใน โดยไม่ตัดสิน เราอาจเคยเจอวันที่ แค่ได้ฟังอะไรบางอย่าง ใจก็เบาขึ้น เพราะบางครั้ง เสียงธรรมก็มาในรูปของประโยคธรรมดาธรรมดา ที่พูดตรงกับแผลในใจเรา และยิ่งเราฟังมาก ใจจะยิ่งนุ่ม เข้าใจโลก เข้าใจคน เข้าใจว่า ทุกคนก็พยายามมีความสุขในแบบของเขา ใจที่เข้าใจจึงค่อยๆกลายเป็นใจที่ให้ได้ นี่แหละคือจาคะ จาคะไม่ได้แปลว่า สละของใหญ่ ไม่ใช่แค่การบริจาคหรือปล่อยวางสิ่งใหญ่โต แต่คือการไม่หวงในสิ่งเล็กน้อย แม้แต่คำพูดดีๆ แม้แต่ความอดทน แม้แต่การให้อภัย จาคะเป็นทรัพย์ของอริยะ เป็นความสละที่ทำให้ใจไม่ยึด ไม่รัด ไม่หดแคบ ลองนึกถึงแก้วน้ำที่เต็มแน่นจนไม่มีอะไรใส่ได้อีก ต่อให้มีน้ำดีที่สุดก็เติมไม่ลง แต่ถ้าเรายอมเทออกแม้สักนิด ใจก็จะมีที่ว่างไว้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา พาหุสัจจะให้ใจฟังโลก จาคะให้ใจไม่เก็บโลกไว้มากเกินไป ทั้งสองอย่างไม่ใช่สิ่งที่ต้องขวนขวายจนเหนื่อย แค่ยอมฟังและยอมให้ ใจก็ขยายขึ้นทุกวัน โดยไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเลย และในวันที่ใจเริ่มขยาย ความรู้สึกว่าฉันไม่มีอะไรเลย จะค่อยๆจางหายไป โดยไม่ต้องแก้อะไรเลย เราถูกสอนให้ฉลาด แต่ไม่ค่อยมีใครสอนให้เข้าใจ ฉลาดอาจทำให้เรารอดในโลก แต่ปัญญาคือสิ่งที่พาใจหลุดจากความทุกข์ได้จริงๆ ในอริยทรัพย์เจ็ด ปัญญาคือทรัพย์ข้อสุดท้าย ไม่ใช่เพราะมันสำคัญน้อยสุด แต่เพราะมันคือผลรวมของทุกข้อที่ผ่านมา คนมีศรัทธากล้าเปิดใจ คนมีศีลไม่หลอกตัวเอง คนมีหิริโอตัปปะ กลัวผิดในทางที่งาม คนฟังมาก ใจกว้าง คนให้เป็นไม่หวง และทั้งหมดนี้จะค่อยๆรวมกัน กลายเป็นแสงบางอย่างที่เรียกว่า ปัญญา ปัญญาเห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่เห็นตามที่ใจอยากให้เป็น ฟังดูง่าย แต่ในชีวิตจริง เรามักติดอยู่กับเรื่องที่เราเชื่อ มากกว่าความจริงที่อยู่ตรงหน้า เราคิดว่าเขาไม่รัก ทั้งที่เขาแค่เงียบ เราคิดว่าเราไม่มีค่า ทั้งที่แค่ยังไม่เจอคนที่เห็นค่า เราคิดว่าเราล้มเหลว ทั้งที่ความจริง เรายังไม่ยอมแพ้เลย ปัญญาคือสิ่งที่ค่อยๆแยกเสียงในหัวออกจากความจริง คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่ใจเราคิดว่าเกิด มันคนละเรื่องกัน และเมื่อใจเห็นแบบนี้ ความจนแบบลึกๆ ที่หลอกเรามานาน จะค่อยๆหายไป ไม่ใช่เพราะเรามีอะไรเพิ่ม แต่เพราะเราหยุดเข้าใจผิดว่าขาด ปัญญาไม่ใช่ของสูง ไม่ใช่ของเฉพาะพระหรือนักปราชญ์ มันเกิดขึ้นได้ แค่เราหยุดเชื่อตามใจ และเริ่มฟังความจริง เบาๆ ในตัวเรา ใครที่มีปัญญา แม้ไม่มีเงิน ไม่มีคนยอมรับ ไม่มีใครรัก แต่ใจจะไม่ล่ม ไม่หลง และไม่เหลือแต่ความกลัว นี่แหละ ทรัพย์สุดท้ายที่จะทำให้ใจเราไม่จนอีกต่อไป ลองนึกถึงใครสักคนที่ไม่มีบ้าน ไม่มีงานประจำ ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีคนติดตาม แต่เขายิ้มง่าย นั่งเงียบๆก็สุข เดินไปไหนก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองขาด เคยไหม เรารู้สึกอบอุ่นแค่ได้อยู่ใกล้คนแบบนั้น ทั้งที่เขาไม่ได้พูดธรรมะ ไม่ได้สอนอะไร ไม่ได้ดูเป็นคนสำเร็จ แต่แค่เขานิ่ง ใจเราก็สงบตาม คนแบบนี้อาจไม่มีทรัพย์ทางโลก แต่มีบางอย่างในใจที่ทำให้เขาไม่หิว ไม่แสวงตลอดเวลา เขามีศรัทธาในทางของตน มีศีลที่คอยเป็นบ้าน มีหิริโอตัปปะเป็นรั้วกันใจไม่ให้พัง เปิดใจฟังทุกสิ่งด้วยความอ่อนโยน และให้โดยไม่หวังกลับ เขาไม่ได้พูดว่าเข้าใจโลก แต่ใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีอะไรในโลกมาทำให้เขาแห้งลงได้ นี่แหละ อริยทรัพย์ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องพกไปโชว์ ไม่ใช่เหรียญตรา ไม่ใช่เกียรติยศ แต่คือของในใจที่ทำให้เราสงบได้ โดยไม่ต้องเอาชนะใครเลย เราทุกคนอาจเคยพบคนแบบนี้ หรืออาจเคยเป็นคนแบบนี้ในบางวินาที วินาทีที่เรายกโทษให้คน วินาทีที่เราเสียสละ วินาทีที่เราฟังโดยไม่รีบตอบ วินาทีที่เรารู้ว่าใจเรานิ่ง แม้อยู่กลางพายุ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่แยกจากชีวิตเรา ไม่ได้สูงจนเอื้อมไม่ถึง แต่มันอยู่ตรงนั้นเสมอ รอให้เราแค่เห็นว่าเราไม่ขาดมันเลย และเมื่อใจรวย แม้ไม่มีอะไรเลย เราจะรู้ว่า ความสุขแท้จริง ไม่เคยต้องซื้อ และไม่เคยต้องชนะใครเลย ฟังมาทั้งหมด อาจมีบางคนคิดในใจ ฉันไม่มีเลยสักข้อ ศรัทธาก็ไม่แน่ ศีลก็หลุด จาคะก็ยังยึด แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่า อริยทรัพย์ต้องครบพร้อมจึงจะใช้ได้ แค่เราเริ่มเห็นคุณค่าของมัน ก็เหมือนใจเราเริ่มมีมันแล้ว ทรัพย์ทางโลกมักหายเมื่อเราใช้ แต่อริยทรัพย์กลับเพิ่มทุกครั้งที่เราใช้มัน แค่ให้อภัย ใจเราก็เบาลง แค่ฟังด้วยความเข้าใจ ความวุ่นวายก็เงียบลง แค่หยุดไม่ตอบโต้ ความร้อนในใจก็ละลาย เราจะมีมากหรือน้อยไม่สำคัญ เท่า วันนี้เราเริ่มกลับมาเห็นว่าใจเรายังมีของดีอยู่ไหม ศรัทธาไม่ต้องแรง ศีลไม่ต้องเป๊ะ การให้ไม่ต้องมาก ปัญญาไม่ต้องลึก แต่ถ้ามันจริง แม้เพียงนิดเดียว ใจเราก็จะรู้สึกว่า ฉันไม่ได้จนขนาดนั้น เราทุกคนมีสิ่งที่วัดค่าไม่ได้อยู่ในตัวเองเสมอ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองวันนี้ แค่เริ่ม แค่ยอมรับว่าอริยทรัพย์อาจอยู่กับเรานานแล้ว วันนี้อาจยังไม่ครบ แต่แค่เห็นค่า ใจก็เริ่มไม่จนแล้ว